สวัสดีพี่น้องป้องปาย พี่น้องท่านผู้ชมที่กำลังเข้ามารับชม ช่อง Sawai ฟรีสไตล์ทาง YouTube ทาง วาย ที อยู่ขณะนี้เนาะพี่น้อง วันนี้จะมารีวิว ของใช้อีกชนิดหนึ่ง ส่งมาจากพุ่นละทางไกลตัวทม เรื่องสินค้า สิเป็นหยังพี่น้องป้องปาย มาลุ้นกันเบิ่งพี่น้องมันหยังเนาะบาดนี้ แกะกล่องแกะกล่อง อ๋อแอนแอนแอน หยังเนาะพี่น้องทางใน อืม อันนี้คือ Wi-Fi Wi-Fi Router สี่ จี Pocket Wi-Fi เด้อพี่น้อง มาเลยรีวิว Pocket Wi-Fi หรือว่า Wi-Fi เคลื่อนที่ อันนี้สั่งซื้อมาจากพุ่นละทาง Lazada พุ่นละ จะเป็นสปอนเซอร์อยู่ Lazada ซื้อมาจาก Lazada เป็น Wi-Fi พกพา Wi-Fi เคลื่อนที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมกะบิต เป็น สี่ จี Wi-Fi เราเป็นเราเตอร์ แกะเบิ่งทางพี่น้องปองไป แอนแอนแอนโอเค นี่ที่พี่น้องปองไป หน้าตาเป็นจั่งซี้ Wi-Fi พกพา Wi-Fi เคลื่อนที่ ใส่ สี่ จี ห้า จี ได้ สาม จี จะมีสัญญาณบอกอยู่ ตัวนี้รูปคลื่นโทรศัพท์ สัญญาณสัญลักษณ์ ตัวกลางเป็นสัญลักษณ์ของ Wi-Fi อันนี้เป็นสัญลักษณ์ของแบต แบตเบิดแบตเหลือเท่าไรจะขึ้นตามขีด ตัวนี้เป็นสวิตช์ปิดเปิด ปิดเปิดดังก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก มาแกะมาข้างในเด้อพี่น้องป้องไป เป็นจั่งใด ข้างในมันเป็นยังไง นี่มองให้แกะ เป็นมองแวงๆจักหน่อย แงะออกเลย มีน็อตจักโตรุ่นนี้แกะอย่างเดียว งัดแงะอย่างเดียว ข้างในก็จะเป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้อง สี่ จี Router โมเดล เอ็ม เอฟ เก้าศูนย์สาม Input ห้า โวลต์ หนึ่ง แอมป์ Wi-Fi key หนึ่งสองสามสี่หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์คือรหัสผ่านรหัสผ่าน รหัสเขาใส่ Wi-Fi แล้ว password name admin password admin รหัสผ่านคือหนึ่งสองสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ อันนี้หมองใส่ซิมเด้อพี่น้อง ตัวนี้หมองใส่ซิม ตัวนี้น่าจะเป็นซิมอีก ชนิดใดบ่รู้คล้ายกับใส่ memory card ตัวนี้เป็นหมองใส่ซิม ก่อนจะใส่เราต้องใส่ซิมซะก่อน ในกล่องจะมีอีกอยู่แบตเตอรี่มัน อันนี้คือแบตเตอรี่ แบตเตอรี่ แบตเตอรี่ลิเธียมไอออน ลิเธียมไอออนแบตเตอรี่ โมเดล เก้าศูนย์หนึ่งศูนย์ สามจุดแปด โวลต์ Capacity สองพันหนึ่งร้อย มิลลิแอมป์ตัวนี้ บรรจุ สองพันหนึ่งร้อย มิลลิแอมป์แบตเตอรี่ ก่อนที่เราต้องเอาซิมไปเพื่อนพี่น้อง บรรจุซิมใส่ก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย อันนี้ซิม ดี แท็ก ศูนย์หกสามสามสี่เจ็ดสี่หกแปดหนึ่ง ซิมเน็ตมีวิธีสมัครใส่ อย่างดี สมัครจักกิกจักกิกจักเมก เติมร้อยห้าสิบสมัครสี่เมก ตัวฟรีในเครือข่ายไม่ลดสปีด ตัวนี้สองร้อยบาทสิบเมก ตัวนี้ยี่สิบเมกสองร้อยเก้าสิบเก้า แล้วแต่สมัครโปรใด นี่ใส่โปรนี่นะจ๊ะนี่ โปรสองร้อยบาทสิบเมก ความเร็วไม่ลดสปีดนี่นะ ขั้นตอนต่อไปคือใส่ซิม ใส่ซิม ใส่ซิม มองเล่นมองเปิดว่าอย่างนี้ได้ ซิมมันอยู่มองนี่ซิม แกะเอา แกะแต่ใจกลางมัน ใส่ใส่อันกระบอกใส่กับอันตัวอื่น ที่มีอยู่แล้วยังบ่ได้แกะตัวนั้น แกะเอาแค่ซิมมาใส่ เอาใส่ถาดตัวมือ ใส่ซิมเข้าในนี้ในถาดมันนี่ มองลองใส่ซิมต้องใส่เถือกทางเด้อพี่น้องนี่ทั้งหัว มองแบบแวงแวงแวงนี่ทั้งหัว นี่ก็สัญลักษณ์มองแวงแวงคือกัน จะมี นี่คือเฮียดีใส่หือเบิ่ง อย่าเฝ้าร้อยหนี อันน้อยหลาย หยิบก็บ่จะถือพี่น้องเอ้ย แต่ก่อนซิมแต่ก่อนบักซ้ำนี่แต่ก่อนบัดนี้มีอันน้อยอันใหญ่แนวนี้เลย บักใหญ่ซ้ำนี่แต่ก่อน แต่คราวโนเกียสามสามหนึ่งศูนย์ผลดอกว่า นี่ใส่บ่ถือใจใส่ไหมใส่ไหม สอดให้ถือคางนะครับ แง่เข้าไปแง่เข้าไป มันตกบักมันนี่ ก็โอเคแล้ว โอเคแล้วโอเคแล้ว ใส่แบตเตอรี่เข้าไป ใส่ซิมถูกต้อง ทั้งหัวทั้งหาง แล้วก็ใส่แบตเตอรี่ด้วยป่ะนี่ นี่ขัวแบต สามขีดนี่ก็สามขีด ยัดเข้าไป จะเป็นแบบนี้ ก็ปิด ปิดฝาปิดฝา โมบาย Wi-Fi ฝาก็บีบไปเลย กับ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 ไปเลย มีน็อตคันจากตัว ต่อไปก็เปิดเครื่อง บีบเซไว้จักหน่อย กดแช่กดแช่ให้ไฟแมบแมบขึ้น ไฟแมบแมบขึ้นแล้วก็ แมวเนี่ยเนี่ย สำหรับตอนนี้ก็เปิดเครื่องที่เรียบร้อย สัญญาณไฟกำลังแมบแมบขึ้น ตัวนี้สัญญาณ สีเขียวๆนี่เป็นของ คลื่นโทรศัพท์เด้อพี่น้องปองปลายมีอยู่ห้าขีด ตัวอยู่กลางสัญญาณ Wi-Fi สัญญาณปล่อย Wi-Fi ตัว นี้เป็นสัญแบตสัญญาณแบตเตอรี่ อยู่สี่ขีด สามขีด ไฟแมปแมปแล้ว เป็นว่าปล่อยสัญญาณไปแล้ว ต่อไปก็เช็คเบิ่ง เช็คสัญญาณในบ้านนี่ จะใช้ได้จริงไหมวะติ มันเป็นเบอร์โทร สมัครตามโปรนี่ละ โปรสองร้อยบาท สองร้อยบาท สิบเมก ความเร็วลดสปีด เช็คเบิ่ง สัญญาณ Wi-Fi ได้บาดนี่ ตัวนี้ใส่รหัสตัวเลขล็อกหน้าจอ รหัสผิดว่าสันวะกดใหม่ นี่ผิดอีกแล้ว จึก โอเค เข้าไปตั้งค่า เครือข่าย Wi-Fi ที่เปิด Wi-Fi แตะมาเปิด Wi-Fi ไฟเขียวขึ้นแล้ว เชื่อมต่อกับ Wi-Fi สี่ จี หกหนึ่งห้าเก้า นี่ละเครือข่ายมัน แตะเข้าไป เชื่อมต่อ อันนี้เชื่อมต่อไปแล้ว หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเก้าศูนย์มันก็เชื่อมต่อเขาแล้ว โอเคเป็นว่าใช้ได้ กลับออกมานะ หน้าแรกหน้าเดิม เข้าไป YouTube YouTube มีอะไรดู หมุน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  โอเคมาแล้ว เขาเบิ่งช่องฟรีสไตล์ฟรีสไตล์บ่ สวยฟรีสไตล์ โอ้พญาสาตัวนี้ พญาสาหัวเรียกว่าแต่ ก็จวดดีแต่พี่น้อง
เราไม่ได้เกิดมา เพื่ออยู่ในกรอบที่คนอื่นครอบเอาไว้
โอ้มีหนังพร้อมมีหนังพร้อม
หรือจำกัดตัวเองให้เป็นตามความคิดของใคร เราพร้อมพิสูจน์ให้เห็นว่าสูตรสำเร็จไม่ได้ตายตัวเสมอไป ไม่ใช่เพราะชอบทำตัวแตกต่าง แต่เพื่อ
ปิดหนังปิดหนัง
ที่ดีที่สุดของเราออกมา ก้าวออกจากกรอบเพื่อไปให้ไกลกว่า
โอเค จวดเลยพี่น้องจวดเลย
ต้นขายต้นตาลขาย
เบิ่ง YouTube ลื่นไหลบ่บ่สะดุดจวดจัดดี
ต้นตาลต้นตาล
อันนี้ช่อง Sawai ฟรีสไตล์ ช่องผู้ใดเนาะเป็นเวิร์นเนาะเจ้าของช่องพุ่นนะ ใส่หมวกใหญ่ๆลูนี่ Channel ตัวนี้การจัดการสวนแบบธรรมชาติ แนวธรรมชาติชมพู่มะเมียว ติดผลดกเต็มต้นว่าซั่นเข้าไปเบิ่งกันนะ ดูนี่ Channel เพิ่นสิว่าจั่งใด ช่องเพิ่น
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรุ่นนี
อันนี้คือดูนี่ Channel เด้อเพื่อได้
Channel ค่ะ วันนี้มาส่องดู
เป็นเอฟ ซี เพิ่นแล้วยังเนาะนี่
ชมพู่มะเหมี่ยวของเพื่อนบ้านนะคะ ที่รุ่นนีทำคลิปตอนที่เขาติดดอกเนาะดอกเต็มเลย ตอนนี้ลูกแก่กำลังพอดีกินแล้วนะคะ เพื่อนๆคะ
ช่องดูนี่ Channel เพิ่นถนัดเกี่ยวกับต้นไม้ปลูกต้นไม้จัดจัดแจกันเด้อพี่น้องเพิ่นน่ะมักหยังคืองามแต่มันมัก
ไปแอบกินของเขาดีกว่า ทำคลิป ชมพู่มะเหมี่ยวตอนที่เขาออกดอกนะคะ
บักชมพู่มะเหมี่ยวว่าซั่นว่า
เมื่อประมาณเดือนที่แล้วเดือนหนึ่ง
เป็นว่าจวดจาดดีพี่น้อง
ตอนนี้ติดลูกติดเยอะเลยนะคะ
ความแห้งแล้วแต่โปรโมชั่นของซิมเด้อพี่น้อง
มีบางลูกโดนกระรอกแทะไปแล้ว
สิใส่โปรใด โปรร้อยห้าสิบโปรสองร้อยโปรร้อยก็มี
แอบเด็ดของเขามาลูกหนึ่ง
อันนี้ช่องลุนี Channel
ลูกนี้แก่พอดีกินเลยนะคะ
เพิ่นผสมบางไม้ สำหรับลูนี Channel เนาะสำหรับคลิปนี้ก็มารีวิวการใช้
แสงไม่ได้ สีคล้ำๆอย่างเงี้ยค่ะ พอดีกินเลย แอบเด็ด
WiFi พกพาหรือว่า Pocket WiFi
โอ้โหสามสี่ต้นเรียงกัน
ราคาก็ เก้าร้อยห้า สิบเก้าบาท
เจ้าของสวน
ซื้อจาก Lazada เลยนะพี่น้อง
<laughs> แอบถ่ายเจ้าของ
ถ้าซื้อตามเฟซ เฟซบุ๊กประมาณพันห้ากว่าๆ
ต้นนี้ดกดกนะคะ
พันห้าเก้าสิบนี่เอาจาก Lazada
ดก ติดลูกเป็นแถวเป็นแถวเป็นแถวตามกิ่งเขาเลยค่ะ
เก้าร้อยห้าสิบเก้าบาท
นี่ใกล้ๆเลย
ประมาณนั้น
เอื้อมเอาเลย เอื้อมได้เลย เอื้อมเด็ดได้เลย
สนใจก็ติดตาม
ดกมาก
ทางเพิ่นละ Lazada เพิ่นมีขาย
ดกมากแต่ว่าสีไม่แดงเข้มนะคะต้นนี้เจ้าของสวนบอกว่า
WiFi พกพา สำหรับแบตเตอรี่ใช้ได้หกชั่วโมง
ต้นนี้แหละหวาน
ต่อใช้ได้ต่อเนื่อง
หวานอร่อย
แบตเตอรี่ใช้ได้ต่อเนื่องหกชั่วโมงเด้อพี่น้องพกติดตัวไปไสก็ได้
แต่ว่าชมพู่มะเหมี่ยวเขาจะออกเปรี้ยวอมหวานนะคะไม่ได้เปรี้ยวมากนะคะรุ่นนี้ใช้คำว่าเปรี้ยวละมุน
ลงทุ่งลงท่าเข้าห้องน้ำห้องใน ไปได้ทุกที่
อร่อยมาก ถ้าถ้า
สำหรับ WiFi พกพาหรือ Pocket WiFi เนาะ
ใครที่ชอบผล ไม้ที่ออกรสเปรี้ยวหน่อยจะจะชอบเลยไม่ต้องจิ้มพริกเกลือ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้ส่ำนี้ซะก่อนเด้อพี่น้อง อย่าลืมฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน
ปลูกต้นไม้ ปลูกไม้ประดับไม้กินได้
เพื่อติดตามคลิปต่อๆไป มาฟังดูนี่เพิ่นสิเว้าหยัง
ออกดอกออกผลเจริญงอกงาม พอเขาติดลูกแล้วพอได้ชิมรสเขาก็ชื่นใจนะคะเพื่อนๆคะ
ดูนี่ Channel เด้อนี่ ก็จบไปส่ำกันเด้อพี่น้องมาการรีวิวการใช้
ท่านที่ชอบปลูกต้นไม้ใหญ่ได้ร่มเงา
Pocket WiFi เนาะ
จัดสวน
สวัสดีครับ
ชมพู่มะเหมี่ยวเป็น